วางละ อันเอียงกำลังหาใบไม้มาปกเนาะ เปล่งน้ำมันนะ เปล่งน้ำจากไหนาครับลงสาครับนะเพราะว่าเขามันสิเน่า นี่ครับ ปลาคอ สวัสดีพี่น้องวันนี้ไฟพ้นพาออกมาหน้าเสาครับฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ นี่ครับน้ำเต็มสาเลยครับนี่เขาเพิ่นผายไว้ เริ่มขึ้นแล้วก็น้ำมีนี่ครับเนี่ย อยู่บ้านคูขาดเนาะ ครับน้ำก็เริ่มมีเริ่มหยังมาแล้ว ตั้งเป่งน้ำไปจากเขาครับเขาหัวสิผายเนี่ยครับเนี่ย เขาหัวสิผายแล้วเป่งสิเป่งน้ำออกครับเพราะว่าเขามันสิเน่า นี่อันนี้เพิ่นเกิดแล้วก็พอดีเลยขังใส่น้ำเลย มื้อนี้พานเอียงมาใส่ตรง มื้อนี้น้ำหลายครับอยู่นะ แสดงฝนตกแห้งเติบข้างนอก
โอ้แห้ง
แห้งคักนี่จนน้ำปานนี้
ตกบนเหลี่ยมบนนี่ใช่ไหม
ก็ไปเอามีดนี่ไปยัง โอ้ เนี่ยน้ำเขาก็มียาสูบสูบเนี่ย
ถูกแล้ว
อ๋อ ยาแดงเหรอสูบน่ะ แล้วไปใส่เว้ย สา เนี่ยตะกี้น้ำ บ่หลายปานนี้วันนี้น้ำหลายครับน้ำขึ้นเลย ตกเมื่อคืนนี่ตกแห้งครับตกบ่หยุดเลย เขาเขียวพี่น้อง อันนี้เขาหัวสิผายนี่ครับหัวสิเกิดครับเกิดแล้วครับเนี่ย นี่เขากำลัง งอเขากำลังเกิดครับเนี่ยเราต้องปิ้งน้ำออกครับเพราะสันมันสิเน่าครับ เพราะว่าสันเน่าแน่นอนล่ะเขาพอเขาหัวสิว่านเลย 2-3 มื้อครับ น้ำมันหลาย นี่ครับทางน้ำลงสาเนี่ย ปิ้งน้ำตรงนี้ ปลาออกครับ ปลาออกนี่ น้ำมันหลาย เป็นน้ำ ท่านเอียงกำลังสิ วางลงมือวางดางครับ ใส่ตรง สิเปล่งน้ำครับ เปล่งน้ำให้น้าลงครับ แต่ห้อยปลาบืนมันมืนเบิดเลยครับเนี่ยเปื่อนบืนครับ อันเอียงมันขึ้นปลาเข็งขึ้นหลายปลาคอมันขึ้นหลาย หาก้อนเหนียงง่ายๆได้เพียง ใส่ตรงครับ เอาใส่วางจังซี่ติทางนี้ติ
งาน วางดักปลาขึ้นทางพี่เนาะ
อันนี้กำลัง วาง ตรง
มันอยากกัน สาวไหนสิแล้วบ่เบิ่งติ
จักแล้ว เขาสิบ่ไปเบิ่งอยู่บ่ ดุย ดุยเฝ้านาดุย ดุยเอ้ย ดุย จำได้ปะดุยจำได้ละ น้ำลาย <laughs> ว่าเสียงปลาอยู่ในสานั่นอย่าง แม่นบ่
งาน
ดีตบ
ที่ในปลาเข็งเลยไต่ขึ้นขึ้นเหมือน
ตบ
ถ้าบอกนี่บอก
วางละ เอียงกำลังหาใบไม้มาปกเลย ปลาบืนจนเปลี่ยนเบิดครับ ฝน ตกแห้ง ปลาบืนครับ สุกเทียนปกว่าแห้งปลาบ่บืน น้ำมาเปล่งน้ำ เปล่งน้ำมัน เปล่งน้ำจากไหนาครับลงสาครับเพราะว่าเขามันสิเน่า ใส่ตรงไว้เพราะว่าหาจะปลามันบืนขึ้นครับเพราะว่า มันไอ้เปล่งน้ำลงครับมันจะได้ ครับมื้อแลงเขาจะฝนถืนมาอีกพอฝนเขาว่าสิตกฮอดวันที่13 14มั้งครับ พายุมันเข้า แต่มื้อนี้ก็น้ำหลายครั้งแล้ว เปล่งน้ำ น้ำหลายครับ ต้องถอนน้ำลง บ่ซั่นเดี๋ยวเข้าตาย นะโอเคแล้ว ไหลรัวๆแล้ว น้ำไหลแล้ว นี่ครับ กบเขียดห้องสาแซวแล้ว เป็นน้ำองศา อันเดียงกำลังจัดแต่งนี่ก็ มีดบ่แล้วมา น้ำเริ่มไหลลงแล้วครับเพื่อสิให้ปลามันบืนครับ น้ำเริ่มไหลไปแล้ว เปล่งน้ำออกจากเขาครับนะ มันหลาย แต่ฟังทั้งคนมันเฉียวนะเขา นี่หัวสิพาย มาสานี่ครับมายาม ไอ้ ที่ว่าใส่ไว้ดักไว้ ดักรอบไว้ เช้าเมื่อคืนนี่พันเอียงเอาเข้าไปแล้ว2 ตัวปลาคอ นี่ตื่นเช้าเดี๋ยวเบิ่ง แต่พันเอียงว่า ตอนขอนเที่ยงมันเต้นอยู่ปลาคอ ตัวใหญ่อยู่หั่น มายามเบิ่ง บ่ฮู้สิเข้าบ่เข้า นี่พันเอียงอยู่นี่ เป็นไงถือบ่ บ่ถือเลยเห็นบ่ โอ้ยปลาซิว
อ่านบักลูกเขาว่า
แสดงท่านเข่าเสีย แล้วเมื่อคืนเข่าไปแล้ว2 ตัวบ่
แม่น
นี่ครับคือเปล่งน้ำกลับครับ คือว่ามีปลาเข็งติด
จักไม่เห็น
บ่เห็นจ้ะ เดี๋ยวใส่ไหมครับ ดักไหม นี่ครับปลาจะขึ้น กุ้งเขายังแมบๆนะ ปลาซิว
ซิว
กับกุ้งนั่นเห็นปะ
ขอไงไหม กินไม่ปวดกลัวน้ำเสา
ปู เปล่งน้ำลงครับจากเขาครับเนี่ย ทั้งคุณเขาคนเฉียวนะมันขังน้ำแต่นี่มันขังบ่ได้ครับหัวสิพาย รอดไปก่อนเมื่อคืนตี2 ตัวครับปลาคอ บ่แล้วมาไทยเบิ่งฝนตก
ตกมาแล้วมันนอนเฝ้าเจ้า
น้ำไหลแห้งครับ
หล่นอยู่นี่
ปลาหมุนเนี่ยครับ
มันไม่ตายนี่เยอะ ยังขัดเลย หาที่ใช้งานเลย
ปลาซิว
นั่นเดียวปลาเข็ง
ไป นี่ครับ
มันออกแล้ว โอ้ตัวนี้ด้วยนี่
ท่านยัง โอ้นี่ครับ ปลาเข็งติดอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ปลาเข็งใหญ่อยู่ โอ้ <laughs> นี่ครับปลาเข็งติดอยู่ ปากมือเด้อ นี่ครับปลาเข็งติดรอบ นี่ครับปลา ขึ้นอยู่ ปลาเข็งครับนะเมื่อคืนปลาคอเข่าสองตัว เดี๋ยวรอเบิ่งมื้อนี้ว่าฝนตกบ่ครับฝนตกก็
เป็นไงขึ้นแล้วนี่มันเอามันดู
ถ้าเลี้ยงวันนี้ก็ขึ้นแล้วคันเอาอยู่เพราะว่าน้ำมันไหลเนาะ
แม่นยามเต็กทำแล้ว
น้ำไหลปลา ก็จะขึ้นครับ เดี๋ยวพาเลี้ยงใส่ไม้อีกอยู่ เอาปลาเข็งออกมา ครับปลาเข็ง ป่น <laughs> ได้ป่นแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวพาปลาไปป่นมื้อนี้ ใส่ ปิด ใส่รอบไว้ ใส่ด่าง ปลาเข็งมื้อเช้านี่เขาตัวนี้ ปลามันซ้ออยู่ครับเนี่ยปลาคอ เด่นปึกๆอยู่นี่
ห้องแล้วเป็นเถอะ
เปล่งบ่ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้ายามเช้าครับ ทางนั้นก็มีทางน้ำลงกันนะครับขึ้นก็จะขึ้นคือกันปลาก็ได้ ฟังทางนั้นก็ได้ นี่ครับ ปลาคอที่เอียงใส่ ลั่นมาให้ที่เราพยายามจะว่าติดสองตัวครับนี่ตัวหนึ่ง ครับ ตัวหนึ่งตัวน้อย กบใหญ่ตัวหนึ่งครับเนี่ย โอ้ นี่มื้อเช้าเป่งน้ำไว้ครับเนี่ย นี่พานเอียงมาใส่ตรงไว้ นี่เสียเวียนเข้ามาเบิ่ง
ปลาคอยิ่งใหญ่
แม่นวะ
นี่ปลาคอ
ยามเว้นครับยามเช้าเนี่ย
ปลาคอปลาคอ
นี่ทั้งตรง <laughs> ว่าขอหลอเนี่ย
อีดีตัว
เออ
นั่น ปลาคอต้น เด
โอ้นั่นปลาคอ
เออ
ปลาคอครับ แสดงบืนขึ้นเนาะ
เออ
ปลาบืนขึ้นท่อน้ำนั่น
นั่นหลายตัวต้น
โอ้หลายตัวตัวนี่ไหม
2-3 ตัวต้นน่ะ
เออนี่
เอาไปย่าง ปลาคอ2-3 ตัว
ไอ้ย่างมันสิกลับแล้วนี่ย่าง
ส่งมาใส่
อยู่ครับนี่ปลาไหลขึ้น
บัดนี้ละบัดเจ้าของเพิ่นสิได้กินน้ำอ่ะ
<laughs>
สงขาด
เอาลงไปหันรู้ตัว
ขาดก็มัดตัว มัดบ่เป็นติมัดถุงไหม โอ้ เป็นเม็ดไหล
เขามาจี
โอ้เข่าอีหลีเนาะ
เขา
เป็นเมื่อคืนยังสิหลายใครเนาะ
ลังขึ้นเบิด
เมื่อคืนเนี่ยโอ้
มื้อนี้ละเปียงน้ำลงเนี่ยฝนตกอีกมีกันล่างขึ้นนั่นน่ะขึ้นทางนี้เหมือนละ
แต่งโกโก้ได้ไหมเนาะ
เอา จับใส่ถุง
ปลาติด ปลาคออยู่ แต่ที่เห็นเงินสองตัวละ เปิดประมาณกังกัน
จับมันอยู่นั่นแหละเนี่ยมันลงสาล่ะ ขึ้นมาเพียตัวนึงเพียตัวนึง
เออเพีย
เพียตัวนึง ตัวนี้เขาว่ามันอยู่ใต้ติ ตัวแล่นขึ้นมาไหม ที่จังสีอยู่ใต้ตรง
ใต้ดอกเขา ปักไว้อยู่
ปักไว้อยู่แต่ว่ามัน หลอดตรงขึ้นมาบ่
เป็นไงบ่
ตรงเลย
นี่แหละขึ้นดีกว่า เอาไปได้ ยกไปให้ดิ
เอาก็เอาก้นมันตัว
คือว่าเนี่ย
<laughs> นั่น
ยามขึ้นมันคักดิเนี่ย
ถือไว้
นี่ โอ้เพิ่นเอาทั้งก้นครับนี่
เปิดเอาก้นมันตัวเป็นไรหนามันก็แล่นขึ้นข้างหลังมันตัวปลา
เปิดเอาก้น
บอกยังไงท่านขึ้นที่เด่นเนี่ยผมไปแล้ว
นั่นตัวนึงแม่นบ่ เนี่ยแม่น
โอ้มีความงามครับ
ตัวละแกนหน่อย
เออ
เอาเดี๋ยว
กระดูกขึ้นวะ
พอมันกระดูกออกดูไม่ใส่เลย
น้ำไหลครับเพียงน้ำไหล
เอาไป
ไปแล้ว นี่สามตัวจริง
สามตัวนี่ล่ะที่มันติดจากตัว มือแรงกันตกยิง
เอาบ่หวัดบ่ไหวเจ้
มาเป่ารถนั่นเด็กตัวนึงแน่นอนนั่น
จากนี้
นั่นนั่นนั่นตัวนึง นั่นน่ะ
ไม่รู้
นั่นแม่นต้นที่ต้น
นั่น
มันจะรุ่นนี้เลยนี่
ติดงอกัน
ใส่ไว้มื้อเช้านะครับนี่ตอนเที่ยงออกมายาม ขึ้น
นั่นไปงามพอใจเลยบัด
พอใจที่ลูกน้องไปงาน
ได้กินแล้ว
แล้วบอกเอียงไปเฮ็ดงานนี่
เจ้คือบ่ไป
ไปบ่ได้ติดลมเหรอ
มันนี่เมดแท้
ต่อปลาให้
เอาปลาไปอ้างเราก็ได้ดอกเพราะเราบ่ให้
แล้วบ่อยากสวรรค์แล้วเราจะว่า
เปิดเว้าขึ้นนะเจ้
แม่น
แล้วสิจ้างกูไปคุ้มมึงอยู่ แล้วว่าบ่ให้เฮ็ดงานเราไปคุ้มมึงเอียงอย่างเดียวกันนะ
คือมันเต็มขามมันไง
เงินบ่ แล้วว่าบ่ต้องไปเฮ็ดงานไปคุ้มมึงเอียงอย่างเดียวกันนะ
พูด
เนี่ยสิมาไอ้ที่โอ้ตัวนี้เต็ม
โอ้เดี๋ยวก็ขึ้นตัวใหญ่ อยู่ในหนองครับ
นี่หนอ
เดี๋ยวมันก็เหือน
ตึบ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 
ว่าแต่คนหนี
โอเคดีหกหกขึ้น
นี่
สิพยายามให้ดอกตัวนี้
นี่ละตัวนี้อันตราย
<laughs> นี่พานเสียบอยู่นี่
เป่าอยู่นี่เนาะ เป่าอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเวลาอยู่นี่ปฏิบัติยามเอาตัว
น้ำเป่งน้ำไหลลงครับ
ไป ไอ้ปลาแบบต้มให้นึงแล้ว ให้ก็มูมาหมดมือหมดคืนบ่ได้พอต้มอยู่ ไปไต่ปลาก็ให้แต่ไปแสบเอาไปเมีย
นี่ครับเนี่ยปลาคอกำลังงามๆ
สบายแล้วเมเลียกินต้มปลาแล้วไหมวะ
สี่ตัว นี่ครับ คอกำลังงามๆครับ ได้สี่ตัว
โอ้ไม่ใช่
นี่ครับกำลังงามๆเลยครับเนี่ยปลาเข่าตรงครับ พานเอียงลงมาใส่
สาในมาขอเลยสาใน ต้องใส่แบบกันอีกได้อยู่แต่ตรง
คือ ว่าไปเอาตรงมาหั่นน่ะ
เดี๋ยวผมจะมาใส่อยู่ ใส่อีกใส่สาในเด้สาในขึ้นได้เนี่ยเอาคือบ่ใส่เอามาใส่เปลี่ยน ตรง ใส่ไว้ทุกหม้อง